ท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวุฒินันท์บุญชูสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่จังหวัดสมุทรปราการพรรคประชาชน ท่านประธานครับผมขอปรึกษาถึงสภาพปัญหาการจราจรในบริเวณรอบอำเภอบางพลี ซึ่งรายล้อมไปด้วยถนนเทพารักษ์ถนนศรีนครินทร์และถนนบางนาตราด โดยเฉพาะถนนบางนาตราดเป็นถนนสายหลักที่จะเชื่อมต่อระบบโลจิสติกส์จากจังหวัดสมุทรปราการไปสู่ภาคตะวันออก ถนนทั้งสามสายนี้มีประชาชนใช้สัญจรเป็นจำนวนมาก ทำให้สภาพการจราจรคับคั่งโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วน ซ้ำร้ายยิ่งถ้ามีฝนตกหนักน้ำท่วมขัง การจราจรถึงขั้นวิกฤตพบบ่อยๆนะครับในภาพข่าวประจำวัน บริเวณนี้จึงเรียกว่าซุปเปอร์บล็อก ประชาชนส่วนใหญ่ ที่อาศัยอยู่ในตำบลบางแก้ว ตำบลบางพลีใหญ่ก็ได้รับผลกระทบจากซุปเปอร์บล็อก อย่างสาหัสสากรรจ์โดยเฉพาะด้านการจราจร ขณะนี้หน่วยงานกรมทางหลวงชนบทหรือทช ได้รับมอบหมายให้พัฒนาเส้นทางเพื่อแก้ปัญหาซุปเปอร์บล็อกโดยตัดถนนเชื่อมระหว่างถนนเทพารักษ์กับถนนบางนาตราด หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าถนนสองเทพ จุดตัดอยู่บริเวณกิโลเมตรที่สิบ มีขนาดความกว้างของช่องจราจรหกช่องจราจรมูลค่าโครงการประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท พื้นที่จะเวนคืนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบสามไร่ ขณะนี้โครงการได้ศึกษาออกแบบและสำรวจแปลงเวนคืนสำเร็จเรียบร้อยแล้ว จึงเรียนมายังท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและอธิบดี กรมทางหลวงชนบท รวมถึงผอ.สำนักงบประมาณให้ได้เร่งพิจารณาโครงการโดยเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาซุปเปอร์บล็อกแบบยั่งยืนและแก้ปัญหาการจราจรในถนนสายหลักทั้งสองสายคือถนนสายเทพารักษ์และถนนบางนาตราดครับขอบคุณครับ